สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับวันนี้แอดมินไก่เดินทางมาที่เรือโบราณนะครับบ้านปลาค้าวตำบลมะเฟืองอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้เพิ่นจะมีพิธีแก่บนนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ ปูอูลือเขาน้องมินนะครับ ได้ 62 ตรงๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ น้องมินจะมีความฝันตัวไหนนะครับ
บ่ท่าแป้งได้ลูกท่าเราบ่ได้นะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เทวดาเนี่ยแม่งไหม
อ๋อจะมาจับจะมาจับอะไร
เทวดาหน่อยเรียบหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
อืม
สวัสดีแล้ว
พี่น้องคุณจำ
อารายงานตัวเลย
ว่านี่คือใคร
รายงานตัวลูกลูกหลานรายงานตัว
น้องมินนั่นนี่
อ้าว ปูปูมาตัวนี้
งวดที่ผ่านมาเต็มเต็มๆเนาะปูเพิ่นให้ปูเพิ่นปูพานน้องเม่นก็โดนแล้วที่ปูเพิ่นบ่ได้มาซื้อแม่นเนาะค่ะ
แม่นครับ
แต่เพิ่นเขียนให้ก็มันก็เป็นปริศนานำเนาะแต่แปลออกมาแต่ที่แน่ๆน่ะ มันเป็นหกหกสองแล้วก็แปลออกมาก็เป็นหกสองตรงๆแต่น้องเม่นก็บอกว่าจับเก้า
ตอนนี้ เออ หลายช่องกำลังถ่ายทำ เออความไปความมาความไปความเป็นไปความเป็นมาของ
เก้าหกสอง
แต่ได้ FC หลายคนมันก็ได้สาม
ให้โชคให้มา ให้ร่ำให้รวยให้พี่ให้น้อง
สำหรับน้องมิ้นงวดที่ผ่านมาครับ
ได้ เออสิ่งดีๆ
ได้ ได้หลายบ่ครับ
หลายอยู่ครับ
ได้หลายอยู่ครับ
ได้ทึ่งเลขท้ายสามตัวแล้วก็ตัวใต้ดินครับ
มุดมุดก็ได้เนาะ
แม่นครับ มุดมุดใต้ดินเอา
ได้เอาได้
มุดที่นี่
ได้ได้ได้แสนดี
ประมาณสี่แสนกว่าครับ
สี่แสนกว่า
ไม่รวมลอตเตอรี่
ฮะ
ใช่ครับ ไม่รวมลอตเตอรี่ วันนี้ อ่า เขาอยากเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านตาอยากเห็นใส่ชุดเจ้าชาย ตอนอ่าครอบเศียรที่เก้าขึ้นเป็นนาคาธิบดีที่ท่านจะให้โชคแต่ว่าเป็นเป็นโชคแนวทาง โชคลาภที่น้องมินมัก แต่ว่าน้องมินมีมีตัวมักในใจอยู่
ผมเป็นฝันบ่ครับ
ฝันอยู่ครับ
อ๋อ
ฝันเห็นแต่เมืองเก่าแม่นครับ วันนี้ก็มากับ กับองครักษ์นะครับ มากับท่านสันทนะสันทนะมากับเอกราชนะครับ ต้นจะมีลม
เราสอบ
มีทั้งลมหอบด้วยครับ
ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับเด้อพี่น้อง
เลขความฝันน้องมิ้นเอาง่ายๆก็คือมิ้นแปลก็คือเก้าหกหนึ่งเป็นเลขความฝันนะครับ
อ่า อ่า
ฝันมาจังไหนครับ
ฝันว่าไปเกี่ยวกับเมืองเก่าแต่ว่าบ่เคยไปเมืองนี้มาก่อนในความฝันมันเป็นเมืองเชียงเฮียนหรือเชียงรุ้งนี่แหละมันเป็นศตวรรษที่สี่ของ ตระกูลวรมัน อยู่ในตระกูล อ่า ที่ซีผาแดงนางไอ แต่มินไม่เคยไปนะ เพราะว่ามันอยู่สารคาม พี่เพื่อนก็บอกว่าอยู่สารคาม แต่บ่เคยไปมินบอกว่าให้น้องมินไปที่นั่นแล้วน้องมินก็จะได้โชคจากตรงนั้น แต่น้องมินบ่เคยไปหลังจากที่เสร็จธุระทุกอย่างแล้วค่อยสิไปนะครับไปเอาแนวทางมาให้แม่ๆบ่ได้ค่าขนมค่าได้เฮ็ดขนมเฮ็ดทาน
ครับนี่ก็พิธีบวงสรวงครั้งใหญ่เนาะ
แม่นครับ
ที่เรือโบราณ
แม่น
หลังจากให้โชคเก้าหกสอง
แม่น
นี่ก็ได้
อันนี้ก็จะเป็นเก้าห้าสองหกห้าสอง อันนี้ที่มินชอบเด้อครับ ที่มินที่น้องมินมัก แต่ต้องรอท่านตาอีกครั้งหนึ่ง แต่มินคิดว่าน่าจะเป็นเลขเดียวกันแม่นครับ แต่ว่าก็
สองตัวชอบตัวไหนครับ
สองตัวห้าสอง
ห้าสอง
เก้าสองเก้าหก
เก้าสอง เก้าหก
แล้วก็เก้าเจ็ดครับ
เก้าเจ็ด
เพราะส่วนมากน้องมินจะเน้นสามตัวมากกว่าสองตัว
จะเน้นสามตัว
แม่นครับเก้าห้าสองแต่เก้ากับหกตัวเดียวกันเก้าห้าสองเด้อแม่ แต่ว่าเก้ากับหกตัวเดียวกัน แม่นครับ แต่อย่าลืมความฝันน้องมิ้นน้องมิ้นเอามาประกบเอาแต่ตัวเลขให้แม่แม่ก็คือเก้าหกหนึ่งแม่นครับ แม่นครับ
ตัวเดียว
ใช่ครับ
สองตัวมีสี่ชุดเหรอครับ
ครับ
สองตัวมีสี่ชุดเหรอครับ
แม่นะครับ
มีห้าสอง ห้าสองแล้วก็เอาอะไรอีกครับ
สองเก้าครับเก้าหก
สองเก้า
ห้าสอง สองเก้า เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ด
เก้าหกเก้าเจ็ด
ครับ เก้าเจ็ดเพราะน้องมินคิดว่า ใส่พิธีบวงสรวงก็คิดอยู่ครอบเศียรที่เก้าในนามพระกุมารก็คือเจ็ดแต่ว่าใส่เศียรเก้าเศียรก็ตีง่ายๆเลยครับอันที่มินมัก
รอก่อนเข้าพิธีนะครับน้องมินความฝัน เดี๋ยวรอเข้าพิธีครั้งหนึ่งเนาะนะครับดูประธานร่างสื่อเป็นตัวไหนก็ต้องรออีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวปู่จะมา
สำหรับนี้ก็เป็นความฝันเฉยๆเนาะ
แม่น
ความเป็นความฝันของน้องมิน
ความฝันแล้วก็เลขมากเลขชอบ
ครับแล้วก็ความฝันเลขมาเลขชอบ
อ่าร่ำร่ำรวยๆเด้อแม่แม่
ครับ
FC ทุกผู้ทุกคนครับลมก็มาเพิ่นก็เป็นเป็นเป็นใจให้ดอก
ครับ สำหรับ สำหรับความฝันนะสามชุด จะมีสองสองสามตัวสองชุด ชอบตัวชุดไหนครับมากที่สุดครับ
เก้าห้าสองครับ
เก้าห้าสองสองตัวก็ห้าสองนะถูกไหม
แต่อย่าลืมว่าสองกับห้าตัวเดียวกัน
ครับ
แต่ให้พลิกอาจจะเป็นเก้าห้าห้าก็ได้
เก้าห้าห้าให้กันไว้อีกชุดหนึ่ง
แม่นครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวต้องรอเบิ่งจากคือว่าค่ะรอดูว่าอาจจะตรงกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
อันนี้เป็นตัวเลขความฝันนะน้องมินเนาะ
ครับ
สามตัวมี
โซ่แล้ววะ โซ่แล้วเตะ
สามชุดฮะ
มีโซ่อยู่วะ
โซ่
มีโซ่ตัวเลขอยู่วะ
โซ่ตัวเลขมีค่ะ
เอาให้พี่โซ่กันเอาโซ่หน่อยเช้ากัน
อ่ามีโซ่ตัวเลขก่อนบวงสรวงเนาะ
ครับ
เออ
อ่า มีโชว์อยู่ค่ะ
ครับ
โชว์ค่ะ
ครับ
โซ่ปะ
นิดนึงเนาะ
โอ้ยเป็นตัวเลขความฝันนะครับ
ฝันก่อนบวงสรวงเนาะ
เลขความฝัน
ยังไม่ใช่เลขปู่
ยังไม่ใช่เลขหูนะครับ
อันนี้เป็นเลขความชอบของน้องมินเดอร์ครับผมเป็นเลขไอ อันนี้เป็นเลขความฝัน
ครับ
ก็คือเอา
เก้าหกหนึ่ง
แมนครับ แล้วก็เลขความชอบ
ครับ
ชอบที่สุดก็คือเก้าหกสอง
โอ้ใบกล้วย
เก้าโอ้ไม่ใช่เก้าห้าสองหรือหกห้าสองนะครับ แต่ว่าน้องมินกับพริกไห่เพราะว่าสองสองมันอาจจะเป็นเก้าห้าห้าก็เลยแบบปัดลงมาให้แม่แม่ๆพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อครับผม แม่นครับ
รอรุ่นเหล็กปูอีกเนาะครับรอบหนึ่ง
ครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ได้เนาะยังไม่เห็นเนาะ
ครับ ฮะ
นี่นึงก็ให้ให้ให้หันให้หัน
อ่ะ หันมาฝั่งนี้หน่อยครับ สำหรับแนวทาง 3 ตัวจะมี 3 ชุดนะครับ 952 961 และ 955 นะครับ 2 ตัวจะมี 52 29 96 97 นะครับ ไปกลับนำเลยด้วยครับเด้อครับไปกลับ
หันหันมาทางนี้มั้งครับ
อ่ะ
อ่า
ครับ
เก้าห้าสองศูนย์หกหนึ่งกับศูนย์ห้าเอ้ยเก้าห้าห้านะครับเนาะ
ครับ
ครับ
เป็นแนวทางความฝันของน้องมิ้นนะครับ เดี๋ยว รอที่เด็ดนะครับ เดี๋ยวปูมานะครับ
ตอนนี้ล้มมากไปก่อน
ครับ <laughs> อ่ะขอบคุณหลายๆครับน้องมิน น้องมินขอบคุณมากครับ ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันนะครับอ้าวปูมาแล้วลมแห้งๆ <laughs> ปูปูคนมาไม่ไล่ว่าปูคนมาแล้วโอ้
ที่มาหลายโบราณนะคะ มากับลมเลย
ครับอ่ะ ใจแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของน้องมิ้นนะครับ 952 961 955 นะครับ แนวทาง 2 ตัว 52 29 96 และ 97 นะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อเป็นแนวทางความฝันของน้องมิ้นนะครับรอติดตามเลขปู่อือลือนะครับอ่ะขั้นใดที่ยังไม่ได้นะครับอ่ะขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อสำหรับแนวทางความฝันของน้องมิ้นนะครับ